วันที่รถหรูจอดหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้มาในฐานะแขก แต่เป็นของแลกเปลี่ยน สายฝนโปรยลงบนพื้นหินอ่อน ฉันก้าวลงจากรถพร้อมกระเป๋าใบเล็ก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ทุกอย่างรอบตัวดูหรูหรา แต่เย็นชา ร่างสูงในสูทดำยืนรออยู่ แววตาแข็งกร้าวจนฉันไม่กล้าสบมองนาน ฉันรู้ทันทีว่าชายคนนี้ไม่ต้อนรับฉันด้วยความเต็มใจ ตั้งแต่วินาทีนั้น ฉันเข้าใจว่าตัวเองไม่ได้มาเป็นภรรยา แต่ถูกส่งมาเพื่อรักษาธุรกิจของครอบครัว ฉันกลายเป็นเมียในชื่อแต่ไร้ค่าในหัวใจของเขา ชีวิตในบ้านหลังนั้นเหมือนอยู่ในกรงทอง ฉันถูกกำหนดทุกอย่าง ถูกมองเหมือนตัวแทนของความแค้นมากกว่าคนคนหนึ่ง ทุกสายตาที่เขามองมาเต็มไปด้วยความเย็นชาและการเอาคืน บางคืนฉันนอนอยู่บนเตียงใหญ่ แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนอยู่กลางทะเลทราย ฉันพยายามเข้มแข็ง แต่ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งรู้ว่าหัวใจฉันเริ่มหวั่นไหวกับคนที่เกลียดฉันที่สุด และนั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด วันเวลาผ่านไป ความเย็นชาของเขากลับแฝงบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ ทุกการเคลื่อนไหวของฉันถูกจับตามอง ฉันเริ่มรู้สึกถึงการครอบครองมากกว่าการเกลียด ยิ่งมีใครเข้าใกล้ฉัน สายตาเขายิ่งเปลี่ยน ฉันไม่แน่ใจว่ามันคือความแค้นหรือความหวง แต่หัวใจฉันเริ่มสั่นทุกครั้งที่เขาแสดงออกโดยไม่รู้ตัว วันที่พี่สาวต่างแม่ของฉันกลับมา ทุกอย่างในบ้านเปลี่ยน เธอสวย แพง และมีอดีตผูกพันกับเขา ฉันกลายเป็นคนแปลกหน้าในพื้นที่ของตัวเอง ภาพบางภาพที่ฉันเห็นทำให้หัวใจฉันเริ่มแตกเป็นเสี่ยง ฉันเริ่มไม่แน่ใจว่าตำแหน่งของฉันในชีวิตเขาคืออะไร เป็นเมียจำเป็น หรือเป็นเพียงตัวแทนของความแค้น ร่างกายฉันเริ่มแปลกไป อาเจียน เหนื่อยง่าย เวียนหัว วันที่ฉันรู้ว่ามีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ในตัวเอง มือฉันสั่นจนแทบทรุด ความดีใจประปนความกลัว ลูกคือความผูกพันเดียวของฉันกับเขา แต่ขณะเดียวกัน ฉันก็กลัวว่าลูกจะกลายเป็นภาระในสายตาคนที่ไม่ต้องการฉัน ก่อนที่ฉันจะได้บอกเรื่องลูก ฉันกลับได้เห็นความใกล้ชิดของเขากับคนในอดีต ความเงียบของเขากลายเป็นคำตอบที่เจ็บที่สุด ฉันเริ่มเข้าใจว่าไม่มีพื้นที่ให้ฉันในหัวใจเขา คืนนั้นฉันเก็บของเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะรักมากเกินไปจนอยู่ต่อไม่ไหว ฉันทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง รวมถึงหัวใจของตัวเอง ฉันออกจากบ้านกลางดึก สายฝนเย็นเฉียบ แต่หัวใจฉันเจ็บยิ่งกว่า ทุกก้าวเหมือนฉันกำลังตัดตัวเองออกจากชีวิตเดิม ฉันเลือกหนี ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อปกป้องชีวิตเล็กๆในท้อง ลูกคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันยังยืนอยู่ได้ หลายสัปดาห์ผ่านไป ฉันใช้ชีวิตเรียบง่ายในต่างจังหวัด จนวันที่ร่างสูงคุ้นตาปรากฏตรงหน้า หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุด แววตาเขาไม่ได้แข็งเหมือนเดิม แต่มันเต็มไปด้วยความพังและสำนึก มือใหญ่แตะท้องฉันเบาๆ เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่าเขามองลูกเรา ไม่ใช่ภาระ แต่เป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ อดีตยังคงพยายามแทรกเข้ามา แต่ครั้งนี้เขาไม่ลังเล ฉันเห็นชัดว่าความแค้นในใจเขาเริ่มสลาย ทุกการกระทำของเขาไม่ใช่การเอาคืนอีกต่อไป แต่คือการปกป้อง ฉันเริ่มเชื่อว่าหัวใจที่เคยแข็งสามารถอ่อนลงได้จริง วันที่ฉันกลับไปยืนในบ้านหลังเดิม มันไม่ใช่เพราะหนี้ แต่เพราะเราเลือกกัน ฉันไม่ได้เป็นเมียจำเป็นอีกต่อไป แต่เป็นผู้หญิงที่เขายอมวางแค้นเพื่อรัก หลายเดือนต่อมา ฉันยืนในชุดเจ้าสาว มือหนึ่งจับมือเขา อีกมือแตะท้องที่มีชีวิตเล็กๆ เติบโตขึ้น ฉันเข้าใจแล้วว่า บางความรักไม่ได้เริ่มจากความสวยงาม แต่เริ่มจากบาดแผล และจบลงด้วยหัวใจที่เลือกกันจริง ๆ